เราทั้งหลายได้เริ่มต้นวันใหม่ และเดือนใหม่ อีกทั้งเป็นการเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ของปี 2022 ถึง 2023 นั่นหมายถึงว่าเราจะเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ในเดือนพฤษภาคม ปี 2022 ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำปกป้องรักษา และการอวยพระพรของพระองค์ ผ่านผู้บริหาร และกรรมการอำนวยการ ของโรงพยาบาล McCormick ที่ให้กำลังใจ แก่บุคลากรของโรงพยาบาลทุกฝ่าย ทุกแผนกอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม ซึ่งที่ผ่านมานั้นทุกคนต่างทำงานอย่างดีเยี่ยม แม้จะเหน็ดเหนื่อยและเผชิญวิกฤตต่างๆมากมาย หวังว่าบุคลากรของโรงพยาบาล McCormick จะอิ่มใจ และยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้ กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ถูกสร้างขึ้นในนามพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ เราทุกคน ถูกเตรียมไว้ถูกสร้างขึ้น ให้อยู่ในที่ที่แห่งนี้ในนามของพระเยซูคริสต์ ผู้สถาปนาโรงพยาบาล McCormick บนความเชื่อของบรรพชน ยุคแรกๆที่ก่อตั้งโรงพยาบาล คนเหล่านี้ได้นำนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และส่งไม้ต่อแห่งความเชื่อความดี ความรักที่มีต่อบรรดา ผู้เป็นประชากรของพระเจ้า เพราะคนเหล่านั้นมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เข้ามารับการรักษา บุคลากรทางการแพทย์ คือเครื่องมือของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระองค์ทรงเรียกให้มารับใช้ ดูแลประชากรของพระองค์ เราต้องถ่อมใจ ยำเกรงพระเจ้า และพึ่งพาในพระปัญญาของพระองค์
และในพระธรรมโยบบทที่ 28 ข้อ 28 ได้บอกว่า และพระเจ้า ตรัสกับมนุษย์ว่า ดูเถิดความยำเกรง องค์เจ้านายนั้นแหละคือปัญญา และการหนีเสียจากความชั่วร้าย คือความเข้าใจ ผลของบำเหน็จ ของความถ่อมใจ ความยำเกรงพระเจ้านั้น พระคัมภีร์ได้บอก ไว้อย่างชัดเจน สุภาษิตบทที่ 22 ข้อ 4 บอกว่า บำเหน็จของความ ถ่อมตัวความยำเกรงพระเจ้า คือความมั่งคั่ง เกียรติและชีวิต พี่น้องบุคลากรโรงพยาบาล McCormick ที่รักทั้งหลาย ขอการเริ่มต้นในปีงบประมาณใหม่นี้ จะเป็นปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า ที่มีต่อโรงพยาบาล McCormick ของเรา เมื่อเราทุกคนได้ทำงานรับใช้พันธกิจ ด้วยความสัตย์ซื่อ ถวายเกียรติยำเกรงพระเจ้าเบื้องบน อีกทั้งประกอบการดี มีน้ำใจ ดูแลประชากรของพระองค์ ที่เข้ามารับบริการ พระเจ้าจะทรงอวยพรในชีวิตของเราให้ดำเนินอยู่ในโลกใบนี้อย่างบริบูรณ์ นั่นคือ ความมั่งคั่ง เกียรติและชีวิต ข้าพเจ้าเชื่อและวางใจเช่นนั้น ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่ทรงละทิ้ง บุคลากรของโรงพยาบาล McCormick อีกทั้ง จะทรงช่วยหนุนกำลัง ในการปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ตลอดวันเวลาที่ท่านทั้งหลายได้ทำพันธกิจของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านทั้งหลาย อาเมน